สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้มาพ้อยายตุ๋มคือเก่าจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้สิมาเฮ็ดหยังสู่พี่สู่น้อง กินกับมาเมืองอีกเทื่อหนึงเนาะค่ะเนาะ วันนี้ได้เมนูอะไร เทาจ้าพี่น้องสิมาลาบสู่พี่น้องกิน ลาบเทา เดี๋ยวมาเมืองวิธีทำเนาะค่ะเนาะขั้นตอนง่ายๆของแต่ว่ายายตุ๋มเตรียมเครื่องแล้วเรียบร้อย เครื่องก็ได้เท่าที่มีเนาะจ้ะเนาะเครื่องมี ก็สิมีไอ้ มะเขือเปราะต้นหอมผักชีหรือว่าตะไคร้ แล้วก็สิมี ป่นเนาะค่ะเนาะป่นหรือว่าน้ำพริกบ้านเฮานี่แหละ อันนี้เฮาตำแล้วเรียบร้อยแล้วก็ ข้าวคั่วพริกป่น ผงนัวแล้วก็น้ำปลาหรือน้ำปลาร้าอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะแต่ว่าไอ้ เทาของเฮาตรงนี้เลือกแล้วเนาะพี่น้องจ้า เทานี่ เฮาเก็บอีหยังออกแล้วเรียบร้อยแต่ว่าเฮาสิมาเฮ็ดให้สุกอีกเทื่อนึงโดยการที่ว่าต้มน้ำร้อนแล้วเอามาลวกอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ น้ำร้อนนี่ตุ่มเจียวแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง อันนี้แล้วจะคือน้ำร้อนเรียบร้อยใส่น้ำร้อนไปเลย เนี่ย เฮ็ดให้สุกก่อนพี่น้อง ตรงนี้คือน้ำร้อนแล้ว อันนี้ใส่แล้วเรียบร้อยพี่น้อง ใส่น้ำ นี่แล้วจะเสียสุกให้มึง เห็นบ่พี่น้อง เห็นไหมเนี่ย ใส่น้ำร้อนแล้วเรียบร้อยแล้วนี่ ใส่น้ำร้อนแล้วเรียบร้อย ใส่ตั้งกล้องมันอาจจะไม่เห็นชัดเจนอันนี้คืออันน้ำพริกของเฮาหรือว่าป่นเนาะพี่น้องป่นที่เฮาอันตำแล้วเรียบร้อย ตำแล้วเรียบร้อยใส่เลยพี่น้อง ใส่เลย ลาบเทาเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เมนูลาบเทา ของหากินยาก เฮ็ดตุ่มก็สิเน้นแต่ของหากินยากจักหน่อยเพราะว่า มันบ่ค่อยได้กินตลอดหรอกพี่น้องหากินยาก มาถูกช่วงถูกเวลามีก็จังได้กิน ยามบ่มีก็บ่ได้กินเนี่ยใส่แล้วเรียบร้อยเด้อน้ำพริกนะ เนี่ย ป่นปลาทูพี่น้องได้ปลาทู โอ้ถ้าแม่นได้กี่โปมเขาคือสิเข้ากันคัก เนี่ยเรียบร้อยเรียบร้อย เดี๋ยวเสร็จแล้วสิมึงอีกเทื่อนึงพี่น้อง คนเฮาคนให้เข้ากันซะก่อนอันนี้ใส่เฮาใส่ป่นหรือว่าใส่น้ำพริกแล้วเรียบร้อยป่นปลาทู มานี้เฮาสิใส่เครื่องเด้อพี่น้องมึงเด้อ ใส่เครื่องลงไปเนาะค่ะเนาะอันนี้ มะเขือเนาะค่ะเนาะมะเขือเปราะ มะเขือเปราะต้นหอมผักชีแล้วก็ไอ้ตะไคร้ที่เฮาหั่นเตรียมไว้แล้วเรียบร้อย ใส่ลงไปเลย ต้องรีบเฮ็ด นี่ผงนัวของเฮาใส่ไปอย่างน้อยแต่เฮาใส่ไปนำป่นแล้วพี่น้อง ใส่ไปนำป่นแล้วเด้อ นี่ ก็ลงไป ข้าวคั่วพี่น้อง ใส่ไป พริกป่นพริกป่นนี่บ่ใส่หลายดอกพี่น้องเพราะเฮาใส่ในนั้นหลายแล้ว เนี่ยเฮาใส่ลงไป แต่ว่ายายตุ่มบ่ใส่หลายดอกเดี๋ยวสิกินบ่ได้ ใส่น้ำปลา อันนี้เดียวก่อนพี่น้อง เพราะว่าไอ้ที่เฮาบ่ใส่หลายเพราะว่าเฮาเฮ็ด หยังก็ เฮ็ดป่นเข้มข้นแล้วพี่น้องก็เลยบ่กล้าใส่หลายเนาะนี่ เนี่ย ลาบเทาเนาะค่ะเนาะเมนูลาบเทา สาหร่ายน้ำจืดของเฮาพี่น้อง อันนี้ก็สิสุกแล้วเด้อเทานี่เอาไปลวกแล้ว ต้มน้ำร้อนลวกอีกเทื่อนึงพี่น้อง ชิมอีกเทื่อนึงพี่น้อง พอแล้ว ตักเสิร์ฟบ่ตักใส่จานเก็บของก่อนอันนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยพี่น้องลาบเทาของเรานะคะเสร็จแล้วเรียบร้อยมากมากินกันเลยบัดนี้ กินกันเลย บางหม่องเพิ่นว่ามีใบขิงใส่พี่น้องมันสิแซ่บหลายนะที่ตุ่มบ่มีเนาะค่ะเนาะบ่มีก็เอาเท่าที่มีแต่ว่าก็แซ่บคือเก่าพี่น้อง ครับ กิน แต่ลาบเทาอย่างเดียวเด้อผักกับผักของโปรดของเก่าพี่น้อง ยอดน้ำหรือว่ายอดสังของนะพี่น้อง ผักกระโดน ผักกระโดนพี่น้องเอิ้นเขาเจ้าเอิ้นกระโดนนั่น ผักเม็กผักกระโดนเนี่ยพี่น้องที่เพียงมันร้องผักเม็ก ผักเม็กกับผักเม็กก็เอามาปลูกเอง ผักที่ว่าญี่ปุ่นกินอยู่นี่บ่ได้ซื้อจากอย่างพี่น้องปลูกเองผักอันนี้ผักกระโดน มาแข่งกับยุมาแข่งกับ มีต้นนึง อันนี้ผักสังกันปลูกเอง บ่อันที่เขาเฮ็ดเมนูส่วนมากเอาเท่าที่เขาหาได้พี่น้องอยู่บ้านเขา ตามก็เด้อนี่แต่ว่ายังยาวอยู่พี่น้อง ครับผม นะครับ กินอันเดียวแล้ว กินของหายากอันเดียว ลาบเทา ขนาดตัดแล้วยาวเดี๋ยวบัดก็ของกับพี่น้องเฮ็ดเองเฮ็ดเองกินเองทำเองทุกอย่าง ถ้าน้ำจืด ตักน้ำกินแล้ว ต้องระวังจังไหมย่านถึงน้ำ ว่าสั่ง มาสิสดให้พี่น้องมันคือยาวแต่มัน คุยเอาดีกว่าเนาะ คุยเอาดีกว่ายาวกว่ามันไอ้ตัวมันเป็นเจ้าของตัดสันแล้วมั้งสั่ง มาตั้ง มาเด้อพี่น้องไปกินกันบ่ลาบเทา ลาบเทา ไปโดนน้ำมันสีฝาดๆหน่อยเนาะ เอาสั่งสิหอม บ่ได้ ตัดยาวโพดพี่น้อง เลยสนยาก ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องถ้ากินบ่สุภาพปานใดเนาะพี่น้องเนาะเส้นมันก็นี่ เส้นก็ยาวๆเท่าเพิ่นก็ได้ ตัดแล้วบ่แม่นบ่ตัดเด้อพี่น้อง ลาบเทา มาเด้อมาเด้อ สำหรับมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ฝากคลิปนี้ เป็นกำลังใจให้ยายตุ๋มเด้อค่ะเด้อฝากพี่ฝากน้อง ถ้ามักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋า ขอบคุณมากมายสำหรับการติดตามรับชมเด้อพี่น้องจ๋า มื้อนี้เมนูกินของหายากให้พี่ให้น้องมึงคือเก่าจ้ะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ๋าสวัสดีค่ะ